คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมถุน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ครับ
มาดูซิว่าความรักนะครับคนโสดในเรื่องอดีตเป็นอย่างไรบ้าง อดีตไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑแล้วก็ขึ้นเป็นสี่ดาบนะครับความกังวลใจในเรื่องอดีตที่ผ่านมา มันเป็นความทุกข์ใจ มันเป็นความที่คุณอาจจะเจอหลายๆสิ่งหลายอย่างทำให้มันไม่สบายใจได้นะส่งผลในปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกัน มันเป็นความพัวพันที่ มันเป็นในสิ่งที่คุณมีโอกาสที่จะลืมสิ่งนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสามเหรียญมันมีในสิ่งที่คุณเองต้องสร้างพลังใจตัวคุณให้ดี มันมีโอกาสที่จะมากับเพื่อนมากับคนรอบข้างที่จะคอยให้กำลังใจ และเป็นที่พึ่งทางใจให้กับตัวคุณให้มากยิ่งขึ้น นั้นความรักหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จากความสบายใจของคุณที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น หากจิตใจยังไม่พร้อมในเรื่องความรักมันก็ยังไปต่อมากไม่ค่อยได้นะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ขึ้นเป็น1ถ้วยนะครับในเรื่องความรักมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไป ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความต้องการไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศความสำเร็จในเรื่องของความรักความสมหวังต่างๆ ก็จะค่อยๆเกิดขึ้น แต่ใจตัวคุณเองเนี่ยต้องดีขึ้นก่อน ไม่งั้นเนี่ยในเรื่องความรักมันก็เดินต่อไปได้ยากด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคนโสดสนิทนะครับช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหรือเปล่าดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันปิดกั้นนะครับใจคุณปิดกั้นในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาอย่างไรก็ตามมีโอกาสที่จะมองไม่เห็นนะครับมองข้ามไปเพราะความทุกข์บางอย่างที่คุณยังตกในภาวะอารมณ์อยู่นะการที่จะสมหวังความรักก็ต้องเปิดใจก่อนเพื่อจะดึงดูดความรักแล้วก็จูงมือความรักเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นก็ทุกอะไรไม่สบายใจอะไรก็ต้องเปิดใจเอาไว้ก่อนนะไม่งั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพลาดความรักไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักที่เข้ามาในห้องช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะครับต้องใช้ใจตัวเองเนี่ยเปิดให้กว้างๆเอาไว้ก่อนเพื่อจะต้อนรับรักที่จะเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรลักษณะแรกนะครับให้ขึ้นเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับเหมือนใครดีด้วยก็ดีตอบนะครับใครไม่ดีด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆเป็นคนอาฆาตแค้นเล็กๆเหมือนกันนะครับ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่โหยหาความรักนะโหยหาความสุขนั่นแหละนะครับเขารักใครแล้วก็รักจริงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหึงหวงหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับค่อนข้างไปตกในเรื่องอารมณ์นะครับอารมณ์ค่อนข้างเยอะแต่ก็ถ้าหากเขาได้รักคุณแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยมือจากคุณได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆและจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ทำอะไรก็ต้องทำสิ่งที่เขาคิดต้องให้มันสำเร็จให้ได้นะค่อนข้างมีความมุ่งมั่นสูงเหมือนกันนะครับแล้วเจอคนคนนี้ที่ไหนดูซิ คนคนนี้นะครับก็มีโอกาสรู้จักคุณอยู่แล้วเป็นคนที่อยู่ในแวดวงนะครับคนรู้จักอยู่แล้วเป็นทุนเดิมมีโอกาสได้รับคำแนะนำจากเพื่อนคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่จะมีโอกาสแนะนำชักนำพาคนคนนี้มาหาคุณนะครับนั้นคุณเองแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ว่าหากใจตัวคุณพร้อมและถูกแนะนำเนี่ยก็ไปต่อในความรักนี้ได้หากใจคุณยังไม่พร้อมมีโอกาสที่คุณจะผลักคนนี้ออกไปนะครับก็มันยังไม่พร้อมอะนะใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าเขาคนนี้คนนี้รอไหมคนนี้รอนะถ้าหากเขาถูกใจคุณแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรอเหมือนกันนะครับดูลักษณะต่อมา ลักษณะที่2ไพ่ขึ้นว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะครับค่อนข้างมีความลับค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่กลัวนะครับกลัวความรักแต่ก็อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบจะมีความรักที่ดีนะครับเขาคนนี้เป็นคนที่แบบละเอียดอ่อนในทุกเรื่องนะครับละเอียดอ่อนในทุกเรื่องในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้เกิดความสมบูรณ์แบบและดีที่สุดนะครับมักจะไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่มันเป็นผลร้ายๆผลเสียเป็นความทุกข์ถ้าหากมีขยะจิตใจมากเกินไปเขาเองจะถอยห่างถ้าคุณ ระบายอารมณ์ไปบางอย่างให้กับคนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่เพราะว่าเขาเองเหมือนมันเหมือน memory เต็มแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เขาเองไม่ค่อยอยากจะรับเรื่องราวร้ายๆแต่อยากได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วเจอคนคนนี้ที่ไหนดูซิ คนคนนี้นะครับไพ่ขึ้นว่าก็มีโอกาสที่จะได้รับการชักชวนจากเพื่อนนะครับเพื่อนเหมือนกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ส่วนที่เขาจะเข้าหาคุณเนี่ยเหมือนเขาก็มีความรู้จักคุณอยู่แล้วด้วยซ้ำไปมีการชักนำมีการแนะนำในสิ่งที่เพื่อนๆของคุณนี่แหละก็คอยที่จะเหมือนคล้ายๆ <laughs> ขายตัวความเป็นเราแบบว่าเอ้ยเราเป็นคนอย่างนั้นคนนี้น่าจะเหมาะกันนะอะไรแบบนี้มีโอกาสในเรื่องของการที่เขาก็ได้รับข่าวสารนะเกี่ยวกับเราในเรื่องราวดีๆแล้วก็ คุณเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นที่อยากจะพบอยากจะเจอคุณแล้วก็อยากจะมีใครสักคนแล้วก็จะทำให้เขาและเราเนี่ยมีความสุขได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าใจของคุณเนี่ยจะพร้อมที่จะเปิดใจรักเปิดใจรับในรักในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ มาดูซิว่า ไพ่จะแนะนำให้คำแนะนำอะไรบ้างในช่วงนี้นะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตัวแฮงแมนนะครับการปิดกั้นตัวเองในเรื่องของการที่จะเปิดใจรับรักใครสักคนที่เข้ามานะครับ ก็ต้องทำจิตใจให้สบายๆไม่ต้องไปคิดเยอะนั่นแหละนะไพ่ขึ้นว่าให้ความสบายใจให้กับตัวเองเนี่ยให้มากๆไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะไพ่ขึ้นเป็นการกินนะครับก็เป็นการที่ต้องหาอะไรทำที่รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขชอบกินก็กินนะครับชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปชอบหาอะไรทำก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการทำให้มันเหมือนผ่อนคลายจิตใจไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากปล่อยวางเรื่องราวในอดีตปล่อยวางเรื่องจิตใจที่มันกังวลใจและใจคุณเองก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้นการเสี่ยงทายหมายถึงว่ามันเหมือนคล้ายๆจิตใจตัวคุณเองก็จะเปิดใจมากขึ้นแล้วก็ลองที่จะคบใครสักคนมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็น10ดาบนะครับในเรื่องของความที่มันเป็นความทุกข์ความกลัวความกังวลและความกังวลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ใจคุณค่อนข้างที่จะแบบปิดกั้นนะครับนั้นต้องมีการปล่อยวางทางจิตใจไพ่ขึ้นเป็นสังสรรค์อาจจะต้องมีโอกาสต้องไปหาเพื่อนบ้างนะครับไปสังสรรค์กับเพื่อนไปหาความสุขกับเพื่อนก็มีโอกาสทำให้ช่วยทำให้เกิดความสบายใจไพ่ขึ้นว่าฟังเพลงนะครับการสร้างความสุขความสนุกให้กับชีวิตบ้างและเป็นโอกาสที่ดึงดูดความรักที่ดีนะคนที่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนเนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยอย่าไปคิดกังวลเรื่องอดีตนะครับอย่าไปคิดเจ็บใจเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาแล้วสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็คือสิ่งที่ผ่านไปนะสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่เราจะมีความรักได้จากปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับในเรื่องของการที่มันต้องเอาชนะในเรื่องใจของตัวคุณเนี่ยให้ได้มากๆในเรื่องของการเอาชนะใจแล้วนะครับหากคุณไม่เอาชนะใจไม่ได้เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันไม่มีสมาธิในเรื่องของการโฟกัสจะมีความรักใหม่พลังใจเนี่ยมันมีไม่มากพอที่จะเปิดใจรับรักใครสักคนเพราะมันยังติดในเรื่องเก่าในเรื่องเดิมในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันทำให้คุณรู้สึกทุกข์ร้อนทุกข์ใจนะมันหาความสุขค่อนข้างยากในเรื่องของความที่มันบังเกิดขึ้นนะครับแล้วต้องปรับใจก่อนเพื่อจะมีความรักให้ได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไพ่ฮ่องกงนะครับหมายถึงการที่มันต้องปล่อยวางให้อภัยในสิ่งที่มันผ่านไปนะครับแล้วก็ เปิดใจรับรักครั้งใหม่ซึ่งไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของดวงอาทิตย์หมายถึงสิ่งที่มันเป็นไฟนะครับความรักที่จะมุ่งพุ่งเข้าหาตัวคุณเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้นแต่อยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยจะไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะยับยั้งด้วยอารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจของตัวคุณในปัจจุบันไม่งั้นเนี่ยความรักก็มีโอกาสหลุดลอยหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าคุณอยากจะเสริมในเรื่องของความรักนะครับอยากจะเสริมให้ขจัดอุปสรรคปัญหาความคิดเล็กคิดน้อยคิดมากให้เกิดความสบายใจมากขึ้นนะครับก็แนะนำไปไหว้พระแม่กาลีนะครับแล้วก็จะได้รับพรที่ดีแล้วก็ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นความสบายใจสิ่งที่มันเป็นเหตุทำให้คุณได้เจอคนดีๆและมีความสุขมากยิ่งขึ้นตามปรารถนาที่คุณต้องการนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นไกรทองนะครับไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความต้องการของตัวคุณนะครับสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นและมันกระทบใจตัวคุณแต่เหมือนยังอยากที่จะหาภาวะจิตใจให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเป็นเหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่พื้นที่ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขรู้สึกพอใจในสิ่งที่เป็นนะครับปัจจุบันยังดีขึ้นไหมดูซิปัจจุบันก็ดีขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์หมายถึงตัดสินใจอะไรบางอย่างได้บ้างขึ้นแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีเรื่องของความเครียดบ้างไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะครับเป็นความทุกข์เป็นความเศร้าเป็นความโหยหามากกว่าโหยหาความรักที่มันเคยเกิดขึ้นโหยหาความรักที่ทำให้คุณเองมีความสุขโหยหาสิ่งที่คุณเองต้องการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาให้ใจตัวคุณเนี่ยมันเยียวยาและสร้างพลังใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมัตสยาวตารนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะในเรื่องต่างๆมันก็ต้องเป็นการรอคอยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นตามกาลและเวลาสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นต้องให้พลังใจตัวเราด้วยนะครับให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็อยากให้หัวใจตัวคุณเนี่ยมันทำร้ายจิตใจตัวเองจะดีที่สุดเลยไม่งั้นเนี่ยในเรื่องความรักมันก็ค่อนข้างจะไปต่อได้ยากด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูพลังงานของรักเก่าจะมีโอกาสหวนกลับคืนมาไหมดูซิไพ่ขึ้นพรหมลิขิตก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาเหมือนกันนะแล้วก็เป็นความรักที่ทำให้คุณเองเนี่ยมันเหมือนต้องรอเวลาสักพักแล้วก็เหมือนดูจังหวะมากกว่าที่จะได้ไปคุยกันไหมหรือว่าอย่างไรดีมาเป็นการที่ค่อยๆตัดสินใจในอนาคตมากกว่าเพราะปัจจุบันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องปรับใจให้ดีตัวเขาเองเนี่ยปรับใจให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเปิดใจแล้วก็ไปต่อกันได้ยากอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูแนวโน้มที่ว่าจะกลับไปคบนี่มันดีไหมดูซิกลับไปคบเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเรารู้นะรู้ไส้รู้พุงกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นแบบไหนนิสัยอย่างไรรู้อัตราตัวเขาแล้วนะเขาเนี่ยต้องการอะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคุณก็รู้ดีแล้วว่าไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆหรอกนะครับแต่ถามว่าอยู่แล้วมีความสุขไหม มันก็อยู่แล้วก็มันก็โอเคนะมันไม่ได้แย่อะไรถ้าคุณยอมรับถึงความเป็นตัวเขานะความรู้ไส้รู้พุงกันอยู่แล้วมันรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับถ้ายอมรับได้มันก็ไปต่อไปรอดกันได้หากมันยอมรับและไม่ไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็สามารถออกถอยห่างออกมาได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าหากไม่ return เป็นอย่างไรนะครับไม่ return ไพ่ก็ขึ้นว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้แย่แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียดายกับนิสัยบางอย่างที่เขามีนะคุณเองก็อยากได้ ในส่วนที่เขาเป็นแบบคือมองแต่ส่วนดีๆอย่างเดียวแต่ควรที่จะมองในส่วนที่มันร้ายด้วยนะครับมองในส่วนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ด้วยเช่นกันต้องมองสองมุมแล้วก็ค่อยๆที่จะ ชั่งน้ำหนักดูว่าแบบไหนจะดีสำหรับใจของเราอันไหนดีสำหรับชีวิตของเราที่จะอยู่กับใครสักคนไปทั้งชีวิตก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูแนวโน้มดีกว่าว่าจะมีรักใหม่เข้ามาไหมถ้าคนนี้ ไปจากชีวิตแล้วนะครับดูสิไพ่ขึ้นว่าเมื่อใจคุณพร้อมจริงๆนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องปลงกับสิ่งที่เป็นก่อนแล้วลืมในสิ่งที่เป็นให้ได้ก่อนเมื่อพักใจรักษาใจตัวเองได้แล้วเนี่ยความรักดีๆเนี่ยมันก็มีและเกิดขึ้นได้นะครับไม่ต้องกังวลนะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะมีคนเข้ามาก็ค่อนข้างสูงนะครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องคิดมากเลยนะเมื่อใจพร้อมความรักดีๆความรักที่จะเกิดขึ้นทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วยมันเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะเนี่ยไพ่ก็เป็นความฝันความคิดของตัวคุณเองสำคัญมากๆนะครับรู้ตัวตนว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรจะได้มุ่งไปสู่สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบได้อย่างเต็มที่จะมีรักใหม่จะกลับไปรักเก่าก็ต้องคิดให้ดีนะครับทบทวนให้ มันเหมือนเป็นโอกาสนะต้องมองเป็นโอกาสว่าได้เวลาที่คุณเองจะอยู่กับใจของตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะปิดกั้นทุกทางปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากอยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนนะครับเมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยการที่จะมีความรักการที่จะมีความสุขมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับความรักมันก็บังเกิดให้คุณเนี่ยมีความสุขได้แต่บางครั้งหากคุณไม่เข้าใจหัวใจตัวเองคุณจะไม่มีวันมีความสุขได้เพราะคุณยังไม่มีความเข้าใจตัวของตัวเองมากกว่านะครับ อย่างที่2ไปขึ้นเป็นในเรื่องของ The Empress นะครับในเรื่องของการที่มันได้รับความอบอุ่นจากความรักนะไอ้สิ่งที่มันได้รับความอบอุ่นเนี่ยมันเกิดจากใจตัวคุณเองที่ต้องจัดการความเป็นตัวเองก่อนแล้วก็การที่จะมีความรักไม่ว่าจะใหม่หรือเก่ามันเดินหน้าต่อได้นะครับมันเหมือนมันเข้าใจตัวเองแล้วมันรู้แล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยชอบความรักแบบไหนตัวคุณเองเนี่ยเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับความรู้สึกแบบไหนและอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอยากจะได้ความรักได้ความสุขอยากจะเต็มที่กับมันได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจเกิดขึ้นจากพลังใจของตัวคุณที่ต้องมีสติในการรู้ตัวตนรู้ตัวเองและไปต่อเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของพระกฤษณะนะครับในเรื่องพลังงานทางจิตใจมันบางอย่างมันก็ต้องสละออกไปนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรมากบางอย่างมันตกในเรื่องของอารมณ์ก็ต้องระวังเรื่องของใจนะครับตกเรื่องอารมณ์เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกลำบากใจด้วยนะบางทีมันพูดอะไรบางอย่างออกไป บางทีมันพูดในสิ่งที่มันไม่ได้คิดออกมาแต่มันพูดด้วยอารมณ์เนี่ยมันก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ยไพ่คือว่าให้มันปล่อยไปกับเรื่องของความอึดอัดใจความไม่สบายใจความผิดพลาดที่ผ่านมาก็ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันกับอนาคตมันจะเกิดขึ้นอีกมันอยู่ที่ตัวคุณเลือกมากกว่าว่าจะทำสิ่งนั้นอีกหรือเปล่าและเรียนรู้อะไรกับสิ่งที่มันผ่านมามากกว่านะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระถังซัมจั๋งนะหมายถึงเรื่องของการที่ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของความรักและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นจากประสบการณ์จากสิ่งที่คุณเป็นและเรื่องราวต่างๆที่ผ่านพ้นมาเป็นความทรงจำให้คุณเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะมันลืมไม่ลงแต่มันทำให้คุณเรียนรู้กับสิ่งที่มันเป็นไปนะครับและทำให้คุณรู้สึกต้องจัดการต้องทำอะไรสักอย่างให้ทุกอย่างมันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่าไปนิ่งนอนใจก็แล้วกันเราเรียนรู้เพื่อจะมีความรักที่ดีได้ให้เกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับก็เป็นพลังใจให้สำหรับคนที่กำลังจะหาตัวตนหาตัวเองหาความรักก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น The Tower มันเป็นความรักที่มันมีความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับมันมีหลายอย่างที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลาเลยต้องทำใจให้มันเท่าทันตัวเขาด้วยนะครับคนคุยเป็นอย่างไรดูซิเขาค่อนข้างที่จะมีความโลดโผนนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนุมานนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญเนี่ยเขาค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างโลดโผนทำอะไรแบบเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคือหนุมานนี่มีความเป็นลิงอ่ะคือมีความอยู่ไม่นิ่งนะครับเขามีโอกาสที่จะไปนู่นไปนี่ไปนั่นมีความไม่ชัดเจนในตัวของเขาเพราะเขายังคิดว่าในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเขายังอยากรักสนุกอยู่นะครับแต่คุณเองเนี่ยอยากจะหยุดที่ใครสักคนนะมันมีความคิดที่มันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ดูซิว่าเราเขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าเหมือนเขาก็มีความสุขนะไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยเขามีความสุขที่อยู่กับคุณแต่เขาไม่อยากจะยึดติดกับ เหมือนแบบไม่อยากที่จะ มายึดติดกับใครมากกว่าแล้วก็เขายังไม่อยากที่จะตัดสินอะไรในเรื่องของความรักอย่างมีอิสรภาพในเรื่องของความรู้สึกอยู่นะมันมีโอกาสที่เขาเนี่ยคุยหลายๆคนเหมือนกันนะต้องระวังกันนะความไม่ชัดเจนตรงนี้เขาชัดเจนกับเราจริงๆมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่เฮ้ยมันจะต้องคิดดีๆมันต้องคิดให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับเขามีโอกาสเหมือนกันนะที่จะมีความเป็นเจ้าชู้หน่อยๆเหมือนกันนะครับ การไปต่อไปอย่างไรนะครับไปต่อในแบกโลกเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะต้องไปตามความรู้สึกของเขาซะทั้งหมดและมันทำให้คุณรู้สึกระแวงระวังด้วยนะดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องคิดให้ดีเหมือนกันการที่จะไปต่อมันค่อนข้างจะคุณจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเขาไปไหนเขาไปกับใครนี่ขนาดยังไม่คบกันนะคือมันรู้สึกแบบทุกอย่างมันไม่ชัดเจนทุกอย่างมันมีความแบบทุกข์ระทมความไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลาก็ต้องคิดให้ดีเยอะๆเหมือนกันเมื่อถ้าหากคุณอยากจะคบหรือไปต่อนั่นเองนะครับดูซิพอแค่นี้ล่ะ ปั๊บ มันเหมือนเราถ้าเราเข้าใจเขาจริงๆนะจริงๆนะเรามีโอกาสที่รู้แล้วแหละว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีคนคอยบอกเขาแหละว่าเขาคนนี้มีความเป็นเจ้าชู้นะเขาเป็นเพย์บอยนะเขามีความที่คุยหลายๆคนนะมีคนก็รู้และคุณเองก็เหมือนแบบหลอกตัวเองอะคิดไปเองว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะหายแล้วอะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้เพราะเขาอยู่กับเราเขาค่อนข้างจะพูดดีนะเขาค่อนข้างที่จะให้เหมือนให้โอกาสกับเรา ให้ความสำคัญกับเรานะครับให้ความหวังกับเรากับหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณหลงเชื่อเขาอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะมีโอกาสที่จะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์มือที่3ความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยไปชอบหลายๆคนและยังไม่ได้เลือกใครสักคนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปวดใจในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับในเรื่องของคำแนะนำดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของเก้าดาบความกลัวนะครับความกลัวในเรื่องของการที่จะมีความรักที่ดีมีความรักที่มันมีความมั่นคงนะครับไพ่ขึ้นเป็นวัดเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันต้องมีความใจเย็นเอาไว้ก่อนนะครับอะไรที่เกิดขึ้นอย่าไปคิดเยอะและกาลเวลาจะผ่านพ้นไปในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีหากคิดว่ามันไม่ดีเนี่ยมันจะปล่อยผ่านไหลผ่านไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับและสิ่งดีๆเนี่ยจะบังเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับดังนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ให้เชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในพรหมลิขิตเชื่อมั่นในกามเทพที่จะส่งพลังงานให้คุณได้มีความสำเร็จในความรักที่จะเข้ามานั่นเองนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือไม้นะครับในเรื่องของการที่ต้องยึดมั่นในความเป็นตัวคุณนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอย่างไรให้คุณมีความยึดมั่นว่าคุณชอบคนแบบไหนคนอย่างไรนะครับและสิ่งเหล่านั้นจะดึงดูดให้ความรักที่ดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณนั้นต้องฟังเสียงหัวใจของตัวคุณก่อนว่าคุณจงเชื่อมั่นอย่า เป็นในแบบที่ใครอยากให้เป็นจงเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วในเรื่องของความรักมันก็จะได้ทำในสิ่งที่ได้ทำนะครับเป็นในสิ่งที่ได้เป็นได้พูดคุยได้คบหาได้ทำความรู้จักได้หาคนรู้ใจนะครับมันก็ทำให้มันเหมือนได้เชื่อใจใครสักคนในอนาคตได้ด้วยนะครับก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่จะมีคนเข้ามาคุณเองก็สามารถจะมีความรักที่ดีได้นะอย่าไปท้อแท้อย่าไปกังวลใจก็แล้วกันนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างไหนดูซิไพ่เตือนในเรื่องของเผาพริกเผาเกลือนะพอถ้ามีโอกาสเรารู้เรื่องอะไรที่มันเยอะมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับถ้ามีโอกาสหรือรู้สึกสังหรณ์ใจแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยดีแล้วไม่ต้องไปสืบหาไม่ต้องไปรับรู้อะไรนะครับเราห่างๆไปเลยถ้ารู้สึกไม่โอเคกับคนคนนี้แล้วนะครับทำให้คุณเองเนี่ยมันเหมือนเลือกชีวิตที่ดีดีกว่านะเลือกคนที่มัน เห็นคุณค่าตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่านี้ดีกว่าอย่าไปรู้อะไรเยอะไม่งั้นมันจะเกิดความอาฆาตมันจะเกิดความไม่สบายใจนะครับแล้วมันทำให้ใจคุณเนี่ยพลังใจมันลดน้อยถอยลงไปด้วยดังนั้นสิ่งสำคัญคือเลือกสิ่งที่ใจคุณรักเลือกในสิ่งที่ใจคุณมีความสุขจะดีกว่านะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นปีมะโรงเนี่ยคือไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความอาฆาตค่อนข้างเยอะไพ่ขึ้นปีมะโรงคือพลังงานที่มันมีโอกาสที่จะทำให้ สิ่งที่เราอยากจะได้ทวงความเป็นธรรมทวงในสิ่งที่คุณเนี่ยรู้สึกไปแล้วอะไรแบบนี้มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมันไม่หลุดพ้นนะครับต้องเอาตัวเองออกมาในสิ่งที่เป็นความทุกข์นะครับในสิ่งที่เองรู้สึกไม่โอเคก็ไปทางที่ดีดีกว่าไปหาคนที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้คุณเองก็ทำได้นะอย่าจมอยู่กับสิ่งนี้ดีกว่าให้แล้วก็แล้วกันไปเราฟื้นฟูสิ่งที่ดีๆดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัวคุณเองดีกว่าอะไรใครไม่ดีเนี่ยเราก็ทิ้งออกจากชีวิตไปอย่าให้มาอยู่ในวงจรชีวิตของตัวคุณเองจะดีที่สุดไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณเองก็จะอยู่กับอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความสุขเสียทีดังนั้น ถ้าหากรู้ว่าใครไม่โอเคกับเรานะครับใครที่โอเคกับเราเราก็ดึงเข้ามาในชีวิตเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกจะมีความสุขหรือจะรู้สึกอย่างไรก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับ ชะตาเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะครับแล้วก็ขึ้นเป็น8ถ้วยในเรื่องของความกังวลในเรื่องความรักมันก็พอมีอยู่บ้างแต่ไม่ต้องไปต่อนะครับในความที่คุณเองก็อยากจะให้คู่ของคุณเนี่ยเป็นอย่างที่คุณอยากจะให้เป็นนะบางสิ่งบางอย่างก็อยากจะให้ความสุขความรู้สึกที่ดีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างร่วมกันให้เกิดความสุขความทำให้มันเหมือนความมีความ happy ending มากขึ้นนะครับอยากจะหาอะไรตื่นเต้นหาอะไรทำแล้วก็อยากจะให้ความรักมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมมันเป็นความคาดหวังค่อนข้างเยอะนะครับ คู่ของคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น5ดาบในเรื่องต่างๆที่มันมีความคาดหวังที่เกิดขึ้นจากตัวคุณทำให้ตัวเขาเองก็สัมผัสได้นะว่าคุณเองก็อยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมีการใช้ความพยายามการเข้าหาการพูดคุยการจัดการเรื่องต่างๆแต่ตัวเขาเองเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคในบางเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นความรู้สึกเนี่ยมันก็ยังพอที่จะพูดอย่างที่พอที่จะจัดการแก้ไขแล้วทำให้ทุกอย่างค่อยๆดียิ่งขึ้นได้นะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันมีความที่มันผ่านอะไรมาด้วยกันมาด้วยค่อนข้างมากนะครับต้องใช้ใจนี่แหละในการที่จะพูดคุยในการจัดการเรื่องต่างๆให้ดียิ่งขึ้น มาดูในเรื่องของอดีตในเรื่องของความรักคนมีคู่เป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนารายณ์นะครับบรรทมศิลป์นะแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนะครับในเรื่องต่างๆที่มีทั้งความกังวลแล้วก็บางอย่างที่ผ่านพ้นกันมามันก็ไม่ถึงขั้นเป็นปัญหานะแต่เป็นปัญหาที่ว่ามันอย่านิ่งจนเกินไปก็แล้วกันในเรื่องของความรักบางอย่างก็ต้องพูดคุยกันบ้างนะครับบางอย่างก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์เพื่อจะให้มันเป็นหนทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันมีความรู้สึกซึ่งกันและกันนะปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือไม้นะในเรื่องต่างๆมันต้องค่อยๆเข้าหากันมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะสร้างความมั่นใจให้ความรักมีความมั่นคงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณทั้งคู่จะมีการพูดคุยจะมีการหาทางออกมีการปรับใจกันให้ได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าจากปัญหาอะไรก็ตามหรืออะไรที่มันค้างคาจิตใจเนี่ยให้คุยกันให้เยอะนะก็จะดี อนาคตนะครับให้ขึ้นเป็นห้วงเสน่หาแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของ The High Priestess นะครับในเรื่องของพลังงานทางจิตใจทางความรู้สึกนะทุกอย่างมันต้องค่อยๆค้นหาถึงความรู้สึกค้นหาถึงความต้องการของกันและกันในเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ใจเข้าหากันเยอะๆนะครับมันเป็นสิ่งที่คุณเองอาจจะเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของความรู้สึกต่างๆและก็ต้องดูเรื่องของความรู้สึกของตัวเขาด้วยนะเขารู้สึกอย่างไรในเรื่องความรักมันก็ยังพอที่จะผ่านพ้นแล้วก็ไปในทิศทางที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าต้องระวังเรื่องอะไรไหมไพ่คือว่าเนี่ยสิ่งที่มันเก็บซ่อนทางความรู้สึกทางอารมณ์ของเราและเขาเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารมันต้องมีการพูดคุยไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนในเรื่องความเข้าใจกันได้ดังนั้นอยากจะรู้จักกันอยากจะเข้าใจกันก็ต้องพูดก็ต้องคุยอย่าเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้มันเป็นปัญหาที่มันเกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Moon นะไพ่ขึ้นเป็นความเหงานะครับ อย่าปล่อยใจให้เหงานะครับ อย่าปล่อยใจให้ตัวเขาเหงาด้วย ต้องเข้าหากันเยอะๆ มันเป็นการเข้าหากันนะครับ ให้กัน ให้ในเรื่องของความรัก ให้ในเรื่องของความรู้สึกที่ดี ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกไม่เหงา ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ายังมีตัวตนกันอยู่นะครับ บางคนบางคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะห่างๆกันด้วยต่างฝ่ายต่างทำอะไรเร่งรีบทำงานใช้ชีวิตไปในแบบของตัวเองนะ บางครั้งมันก็ทำให้ความรู้สึกหลายอย่างมันละเลยกันไปนะครับ บางอย่างที่เล็กๆน้อยๆเรื่องของการที่มันเข้าหากันเรื่องของการพูดคุยกันการถามไถ่ว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีความสุขหรือเปล่ามีความสุขดีหรือไม่วันนี้เป็นอย่างไรบ้างมีความสุขแล้วจะทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นได้บ้างเป็นการปรึกษาหารือกัน ก็จะช่วยทำให้บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในความรักเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Sun นะครับเป็นพลังงานของการที่มันเหมือนตั้งเป้าหมายร่วมกันในการกระทำในเรื่องของการเฮ้ยเราลองหาอะไรทำร่วมกันไหมกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้มันเชื่อมใจของคุณเองและคู่เนี่ยมีความสุขมากขึ้นอาจจะมีเล่นเกมก็ได้นะครับกิจกรรมทำเล่นเกมก็ได้แล้วก็หรือจะเป็นการทำอาหารร่วมกันก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยหรือบางคนอีกช้อปปิ้งนะไม่ว่าจะ3อย่างเนี้ยทำได้หมดเลยนะเล่นเกมหาความสุขเล่นบอร์ดเกมไปหากิจกรรมทำร่วมกันหรือทำอาหารก็ได้นะครับมีกิจกรรมทำร่วมกันมันทำให้เกิดความสุขทำให้เกิดความไว้วางใจกันมากขึ้นรวมไปถึงอาจจะเปย์หน่อยเปย์ไปพาไปในเรื่องของการไปช้อปปิ้งก็ได้นะครับหรือชวนกันไปซื้อของสิ่งที่ตกแต่งบ้านก็ได้นะทำอะไรก็ได้ที่มันนอกเหนือจากการใช้ชีวิตประจำวันแต่มันเป็นการที่มันหาความสุขร่วมกันที่จะสามารถใช้จะเป็นวันหยุดก็ได้นะครับจะเป็นวันที่คุณพักผ่อนกันทั้งคู่เนี่ยก็หาความสุขร่วมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นการเติมเต็มความรักให้ดียิ่งขึ้น มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะพลังงานของจิตใจเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะต้องสร้างพลังงานนะการอุทิศบุญให้กับ สถานที่นะบ้านของคุณที่ทางของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องเสริมดวงให้ดีขึ้นนะครับทำให้ในเรื่องของพลังงานในบ้านมีพลังงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับมันทำให้เวลาอยู่บ้านแล้วมันรู้สึกอบอุ่นหัวใจรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขและอะไรที่มันติดติดขัดขัดในเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับปัญหาต่างๆก็ลดน้อยถอยลงไปบ้านที่มันรู้สึกร้อนรู้สึกมีแต่ความกังวลกระวายใจมีแต่ปัญหาเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับในถึงการขจัดปัดเป่าอันตรายอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักนะครับก็สามารถจะไปไหว้ท่านได้นะในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานที่ดีจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจากพระอุปคุตเพื่อส่งเสริมให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จแล้วก็เกิดในเรื่องของความสมหวังนะความรักที่เกิดอุปสรรคเนี่ยทำให้ได้รับพลังงานจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณเองและสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเนี่ยจะแคล้วคลาดแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆที่มีเทพเทวาคอยปกปักรักษาพระอุปคุตคอยดูแลปกปักรักษานะครับทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากใจนะเกิดจากการพูดคุยเกิดจากการที่คุณเองก็เอาใจใส่ในเรื่องของความรักกับคู่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้ความรักสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายอยากจะฝากให้กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังกันทุกคนเลยนะครับ